สำหรับผสมไปแล้วนะครับ ขึ้น น้ำก็จะเขียวปีเลยเนาะ นี่เป็นหัวเชื้อนะครับ น้ำก็จะขึ้นเขียวเลย อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเอาสัตว์น้ำออกนะครับ ให้เทลงไปได้เลย ซึ่งในบ่อผมเนี่ย ก็มีหอยขมอยู่นะ จะลองเสี่ยงไหมเนี่ย น้องอาบแดดอยู่นะ นู่นนะครับก็มี หอยขมนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะ เป็นแม่พันธุ์เลยนะ ก็เดี๋ยวจะเทสดูเลยนะครับ ในบ่อนี้มี แม่พันธุ์อยู่ประมาณ แปดตัวนะ แปดตัวครับตัวเกือบ เกือบเกือบไข่ไก่แล้ว ก็จะมาทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็ จะมาเท โอ้น้ำเขียวสวยนะ น้ำเขียวสวยนะ สองร้อยนะครับมิลลิกรัมนะครับ ผมใช้หนึ่งช้อนนะครับ ตรงๆกะๆเอาเลยนะ ก็ยิ่งหัวเชื้อเยอะก็ยิ่งเกิดตะไคร่เร็วนะครับ ไม่มีผลเสียต่อน้ำ โอเคถ้าเกิดนี่เจ๋วเลยนะอาหารนี่แทบไม่ต้องนะครับ จะให้เกิดตามขอบนะครับตามขอบเนี่ย ส่วนมากตามขอบจะเกิดตะไคร่เนาะตอนนี้ไม่เกิดนะ แล้วก็ท้องพื้นเนี่ยสังเกตนะครับจะเป็นสี สีขี้วัวอยู่เนาะ ขี้วัวโดนน้ำเข้าไปเนี่ยแล้วก็เดินจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะ ทำให้น้ำใสน้ำสังเกตว่าใสมากเลยนะ จุลินทรีย์แตกตัวนะครับก็จะกลายเป็นคล้ายๆดินนะ กลายเป็นคล้ายๆดินนะ หอยนี่ชอบกินเลยนะ มันมีเซลล์อาหารอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปต่อไปเนี่ยจะมาดูว่าตะไคร่จะเกิดหรือเปล่า นะครับมาลองชมกันนะครับ โอเค ไปชมกันเลยนะครับ รอติดตามดูนะครับ บ๊ายบาย